ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผม มาทำอะไรตรงไหนอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามการกีฬาเทอดไทยนะผมเนาะก็ ไม่มีอะไรมากครับผมอากาศมันร้อนครับผมก็เลยอยากจะสั่งแก้วน้ำอะไรนะแก้วน้ำอ่ะอยากจะสั่งแก้วน้ำอ่ะอยากจะสั่งอ่าน้ำกินเล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะผมซึ่งตอนนี้นะผมบนดอยบ้านเรานะผมก็มีการพัฒนาเหมือน ไอ้ ข้างล่างแล้วนะมันมีเหมือนอะไรนะ Grab แล้วก็ foodpanda อะไรต่างๆแบบเนี้ยเออซึ่งถ้าเราเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราทำงานอยู่ที่ข้างล่างนี่คือผมจะสั่ง ก็เซเว่น Grab หรือว่า foodpanda อะไรต่างๆแบบนี้ไงเนาะแต่เมื่อเรากลับมาถึงบนดอยปุ๊บมันก็จะมีนะผมก็คือ เทอดไทยเนี่ยมีสองแอปด้วยกันแล้วนะผมตอนนี้นี่ครับผมมันจะมีแบบนี้นะก็คือน้องเจดน้องเจนเหรอเจนเออ เจ อี ที เนี่ย Delivery นะผมแล้วก็นี่ครับผม Ali Food Delivery นะผมซึ่งสองแอปนี้ผมบอกเลยว่า เปิดตัวได้ไม่นานใน หมู่บ้านเทอดไทยแห่งนี้ครับผมแล้วก็มันก็จะส่งละแวกเทอดไทยเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามการกีฬาเทอดไทยเลยนะเดี๋ยวเราจะมาสั่งให้ดูกันนะผมว่าของใครจะเร็วกว่ากันนะผมโดยผมจะสั่งอ่าเมนูน้ำเนาะ ร้านเดียวกันเมนูเมนูเดียวกันนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าของใครจะเร็วกว่ากันนะผมโอเคมากันเลย มานะผมมา อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ เดี๋ยว อ่านหน้าจอจากมือถือก่อนนะ อ่า ตอนนี้ครับผมก็คือวันศุกร์วันที่หนึ่งเมษาเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มระบบแล้วนะครับเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตเปิด Wi-Fi ของเราเอ้ยเปิด จี พี เอส ของเราให้เรียบร้อยนะผมอ่า มากันเลย อ่า โอเคครับผมแอปแรกที่ผมจะเข้าไปสั่งก็คือนี่ครับผม เจ อี ที นะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยว่า เยอะแยะมากเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราขอแบบ อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่อยู่ก่อนนะครับผมอ่ะ ค้นหา จี พี เอส เข้าไปครับ จี พี เอส เจอไหม อ่า อ่า จี พี เอส เจออ้อ ชาไข่มุกโอ้ เอาเอาเอาร้านอะไรดีเอ่ยอ่า อื่นๆหน่อยสิเครื่องดื่มแล้วกันนะ เครื่องดื่มเราเอาของร้านอะไรเอ่ย เอาผมจะเอาร้านกาแฟที่ผมไม่เคยเข้านะอ่าเดี๋ยวผมเอาของน้องนี่ครับผมวันวันนาเหรอน้องวันคอฟฟี่นะผมอ่าเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปปุ๊บ นี่ เมนูกาแฟครับ อ้าว เมนูกาแฟอ้าวไม่มีเอาทั้งหมดดูซิ เอาชาเขียวเนาะเดี๋ยวเราเอาชาเขียวดีกว่าเนาะครับผม อ่า นี่ชาเขียวมีแล้วนะผมอ่าโอ้โหตรงนี้จะมีรายละเอียดให้เลือกนะผมว่า จะเลือกแบบเย็นหรือว่าปั่นนะผมถ้าปั่นก็เพิ่มห้าสิบอ่าเออเพิ่มห้าบาทนะผมเดี๋ยวเราขอเลือกเป็นปั่นดีกว่านะ หวานปกติหวานธรรมดาหวานมากหวานน้อยนะผมอ่าเราก็เพิ่มใส่ในตะกร้าเข้าไปปุ๊บเพิ่มใส่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปที่ตะกร้านะผมอ่ะ จากนั้นครับผมโอ้โห ระยะทางแปดกิโลแสดงว่า จี พี เอส ของเรายังไม่จับที่อยู่ล่าสุดตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราเพิ่มที่อยู่ก่อนนะ นี่นี่นี่เจอละเออนี่ไงบ้านอะไรเทอดไทย รายละเอียดที่อยู่โอ้โหพี่น้องฮะ ซึ่ง คือผมจะรู้ไหมครับผมว่าผมอยู่ตรงไหนผมอยู่ตรงไหนแบบเนี้ยเออถ้าผมไปที่นี้ไปที่นี้ไปเที่ยวที่นี้คือซื้อแต่ละที่มัน อะไรเนี่ยโอ้โหชื่อที่อยู่แล้วที่อยู่อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเขียน สนาม การเทอดไทยพอแล้วเนาะ โอเค ดูที่อยู่แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยที่นี่คืออะไรผมก็ไม่ใช่คนในจังหวัดนี้ผมอ่านบันทึกบันทึกแล้วก็ไปต่อไม่ได้เลยนะผมโอ้โหพี่น้องครับ แอป สีแดงตัวนี้บอกเลยว่ามันจะเหมือน แอปสีชมพูอ่ะเออที่อยู่ในเมืองครับผมคือเราจะสั่งอะไรทีนี่คือต้องเพิ่มที่อยู่เพิ่มที่อยู่แบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับผมโอ้โห แบบนี้ไม่สะดวกนะครับผมผมไม่ขอสั่งแล้วล่ะเนาะเพราะว่าแบบนี้มันไม่สะดวกจริงๆนะผมแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราไปแอปสีเหลืองกันต่อเลยนะผมอ่ะขอยกเลิกก่อนนะ เพราะว่าผมไม่รู้ที่อยู่นะครับผมอ่ะ ลบรายการครับผมอ่ะ อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Ali Food Delivery นะครับผมเราพิมพ์เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เอา อะไรเอ่ย อ่าร้านอะไรนะนี่นี่นี่ร้านนี้ครับผมอ่ะหวันคอฟฟี่นะครับผมอ่าชานะ ชา ดูนะครับผมอ่ะชาอะไรเอ่ย ชาเขียวอยู่ไหนแล้ว ชาเขียวปังอู้สี่สิบสี่บาทนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ถูกนะฮะเพิ่มลงที่ตะกร้าเรียบร้อย รายละเอียดกันจะส่งครับผมอ่านี่ไง เดี๋ยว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  ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย จี พี เอส มันเจ๋งว่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ นี่เซเว่นเทอดไทยแบบเนี้ยดูดิผมอยู่หน้าเซเว่นเทอดไทยนะฮะแล้วก็ตรงนี้คือเขาจับ จี พี เอส ได้ดีมากเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าแบบนี้ดีนะฮะนี่ผม จะส่งทันทีมีการเลือกวางได้ด้วยนะว่าจะให้ส่งเวลาไหนเวลาไหนเนาะ วันนี้จะได้ สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเนาะนี่ครับผมก็ ค่าอาหารก็สี่สิบสี่นะผมค่าจะส่งสิบสี่บาทนะผมรวมเป็นเงินทั้งหมดห้าสิบแปดบาทด้วยกันนะผมเดี๋ยวเราจะขอสั่งซื้อดูนะครับผมอ่า ยืนยันเบอร์โทรนะผมเบอร์โทรโอเคของเราเรียบร้อยนะผมอ่าเดี๋ยวเราขอสั่งซื้อนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะผมอ่ากำลังค้นหาพนักงานขนส่งในพื้นที่นะครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ผมสั่งไปแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าเจอไหมเขาจะรับออเดอร์หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนนี้คือเราไอ้นี่ละ อ่า เจอไหมเอ่ย ไม่มีคนกดเลยเหรอ <laughs> ไม่มีคนกดเลยนะครับผมอ่ะ บันคอฟฟี่ครับผม ตื่นตื่น โอเคครับผมมีคนมีคนรับแล้วนะผมตอนนี้มีคนรับแล้วเดี๋ยวเรา จากเวลากันก่อนเลยนะผมอ่ะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบแปดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจากเวลาตรงนี้ให้นะ นี่นะผมอ่ะ เริ่มแล้วนะ สองวินาทีผ่านไปแล้วนะผมอ่าก็คือคนที่ส่งก็คือนี่ผัดคำมูลนะผมก็คืออาลีฟูด อาลีฟูดใช่ไหม <laughs> อาลีฟูดนะผมผมสั่งจากหวานคอฟฟี่นะผมอ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้เรารอไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวรอรอเขาโทรมาหรือว่าเขามาส่งนะผมอ่ะ โอเค เออแอปนี้สะดวกนะครับผมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลอะไรใหม่ๆแบบนี้ไงแล้วมันก็จะทำให้เราแบบ ไปที่ไหนก็คือสั่งสั่งได้อ่ะเนาะ เหมือนแอปสีชมพูอ่ะเออคือมัน ต้อง ยังไงนะ ต้องเพิ่มที่อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมอ่ะตอนนี้รอยิงยางกับออเดอร์นะผมนี่ฮะ เออทำไมต้องรอด้วย <laughs> เขารับหรือยังฮะอ่าไม่รู้นะเดี๋ยวเรารอไปก่อนนะครับผม โอ้โหจะสั่งกินทีนานจัง <laughs> โอเค ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะผมอ่ะตอนนี้อ่าผ่านไปแล้วครับผมนี่ฮะสองนาที เกือบจะสามนาทีแล้วตอนนี้เรียกเรียกได้ว่าสามนาทีเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ระบบแอปพลิเคชันของเขานะผมก็คือตอนนี้ ยังไม่ได้รับออเดอร์เลยนะผมรอรอยิงยังออเดอร์อยู่นะนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวผ่านไปห้านาทีเขายังไม่รับออเดอร์เดี๋ยวผมขอยกเลิกนะครับผมเพราะว่า ไม่รอแล้วนะ <laughs> ไม่รอแล้วผมอ่ะเนาะ นี่ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะเหลืออีกสองนาทีนะผมตอนนี้เดี๋ยวเราขอ รอไปก่อนนะฮะ นี่ก็ผมคิดว่าน่าจะผ่านไปห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะผมนี่ฮะตอนนี้ ห้านาทียี่สิบสองวินาทีแล้วนะผมอ่ะ ห้านาทียี่สิบสองแล้วนะผมก็คือยังไม่มีการรับออเดอร์เลยนะครับผมตรงจุดนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขอยกเลิกนะครับผมอ่ะ ยกเลิกแล้วนะผมตอนนี้อ่ายกเลิกไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็คือมันนานเกินแล้วนะนี่ครับผมอ่ะ ยกเลิกครับผมอ่ะ ไม่ส่งแล้วนะไม่สั่งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมขอยกเลิกนะครับอ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการทดลองให้ดูนะผมระหว่างน้อง สีแดงกับสีเหลืองนะผมที่ส่ง Delivery ในเทอดไทยในเขตเทอดไทยแห่งนี้นะผมว่าเออนะผมก็ผมคิดว่าระบบอาจจะยังไม่เสถียรพอหรือว่า คนยังไม่เยอะหรือเปล่านะผมก็ลอง ไปแก้ไขกันดูนะผมผม <laughs> นะผมมาทดลองให้ดูกันเฉยๆนะผมว่าดียังไงหรือเปล่านะผมการจะสั่ง สั่งไปห้านาทีแล้วยังไม่มีใครกดรับเลยนะผมก็โอเคผ่านนะผมคลิปนี้ไม่ได้มีการอะไรนะผมแต่ผมก็คือคนจะสั่งมาทดสอบให้ระบบ เฉยๆนะผมอ่าไม่ใช่หน้าม้าไม่ใช่อะไรท่านนั้นทั้งสิ้นนะผมผมแค่อยากจะมาทดลองดูจะมาสั่งกินดูเฉยๆผมเพราะว่าในบนดอยของเราก็คือแบบว่ามีแบบนี้แล้วก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะผมเมื่อก่อนทำงานก็จะเจอแต่สีเขียวแล้วก็สีชมพูแบบนี้ไงแล้วมาบนดอยก็เจอสีแดงสีเหลืองแบบนี้ก็เลยอยากจะ เป็นกำลังใจให้ให้นะผมก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะผมแต่ก็อยากจะโอเคแก้ไขเนาะอย่างที่เห็นนะผม <coughs> โอเค bye bye คลิปนี้จะประมาณนี้ผมท้ายที่สุดนะครับผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ